สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทีมตีไวรูปแบบใหม่ไต่ rank อารีนาขึ้นสู่ระดับมาสเตอร์หนึ่งกัน โดยทีมที่เราจะใช้ในครั้งนี้จะเป็นทีมที่ประกอบไปด้วย มาร์แลนด์ จิ้งจอกเก้าหาง โกโก้ ราชีน้ำแข็ง และพาเฟ่ สมบัติจะใช้เป็น คัมภีร์ ผ้าคลุม และนาฬิกา โดยตัวหลักสองตัวที่จะใช้เป็นทีมตีไวก็คือ มาร์แลนด์ และจิ้งจอกเก้าหาง ท็อปปิ้งใช้เป็นโจมตี ห้า เม็ดนะครับทั้งคู่ โดยมี option เสริมมีความเร็วโจมตี เพื่อให้ได้รับ buff จากผ้าคลุม โดยครั้งนี้เราจะไม่ใช้ตัว support อย่างไลแลกและมินช็อค แต่ใช้ตัวเพิ่มประสิทธิภาพของ สอง ตัวนี้ให้สูงที่สุด แท้งจะใช้เป็นโกโก้ที่มีป้องกัน stun จากน้ำฟ้าทะเล ใช้ท็อปปิ้งเป็น cool time ห้า เม็ดนะครับ ตัว heal support อย่างพาเฟ่ก็ป้องกัน debuff ทุกชนิดทั้งจากน้ำฟ้าทะเล และราชินีน้ำแข็ง ใช้ท็อปปิ้งเป็นลดความเสียหาย ห้า เม็ด และตัวสุดท้ายที่เป็น key สำคัญก็คือราชินีน้ำแข็งสาย cool time ใส่ท็อปปิ้งเป็น cool time ห้า เม็ดนะครับ โดยตัวนี้จะเน้นไปที่การหยุดคู่ต่อสู้ด้วยการแช่แข็ง แล้วก็ทำให้ cool time หยุดเดินนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปดูการไต่ rank แบบยาวๆนะครับ แบบ high speed กันไปเลย ไป
승리 연하는 준비됐겠지?
얼음이 부서졌구나. 어른의 힘을 잘 맛보았느냐. 얼음이 부서졌구나. 승리를 부탁한다. 어른의 힘을 잘 맛보았느냐.
여러분, 고마워요.
승리를 부탁한다.
다음 노래도 좋아해주세요.
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับทีมตีไวโฉมใหม่ไต่แรงค์มาสเตอร์หนึ่งสำหรับวันนี้ผม PICz ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ